ซองม่วงมันต้องเหลืองใช่หรอ เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยน นี่
อืม
มีคู่
อืม
มีคู่ครับมีคู่
มาดูดีกว่าว่ารอบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
งั้นผมจะจั่วรอแล้วกัน ผมจะจั่วรอเขาจะบอก
เนี่ยซองนี้สมบูรณ์กว่า
อุ๊ย
สำหรับใครที่อยากได้ถุงมือก็อันนี้นะฮะแจก ไปหากันเอา
ครับ
สนใจไหมป่ะถุงมือ แต่ไม่ใส่ไปงานนะ
<chuckles>
ไม่แต่มันดีมันกันฝุ่นดี
อะไร
การ์ดก็จับไม่เป็นรอย
จริง
สำหรับคนคราบมือมันนะ
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนรอแล้วกันเปลี่ยนหนึ่งพอ
ยังไม่ได้สับเด็กเลย
ก็เลยบอก ไงว่า
Dust and
ก็ เลยบอกไงว่าเปลี่ยนรอ
for me จริงอันนี้นี่ดีไซน์สวยมากนะดูดิ
อืม
คนดีไซน์นี้นี่ ดูมา ดูเป็นเมสยาดิ
ทางบริษัท ได้แบบยอดมาก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อ่ะเกินหนึ่งเอาออก เดี๋ยวผู้เริ่มต้นอยู่ไหนวะ
ไปดูซิว่าเราจั่วได้อะไร
อุ้ย
สู้ลำบากแฮะ
เด็กนี้ไม่ค่อยดีฮะสับแล้วนี่ นั่น เด็กนี้ไม่ค่อยดีป่ะ การ์ดเริ่มสึกเลยเลย
โอเค
การ์ดเริ่มไม่นี่เลย1 2 3 4 5 เปลี่ยนสามใบ ก็ดีอยู่แฮะ เอาอีกแล้ว เริ่มเลยไหม
เอาล่ะนะพี่อยากเริ่มก่อนไหมเอ่ย
ตานาย เริ่มก่อนบ้างก็ได้
โอเค
ครั้งที่แล้วฉันเริ่ม
Stand up
แฟดแอนการ์ด
Z Vanguard ตายที่ไม่ยอมตายกูนัช
ยูเลนซิงคูล่าเด็กอะไรวะ
ไอเฟทัลเชด จากนั้นไม่ขยับยังไม่จบ คอแบนชีน้ำวน สกิลของแบนชีน้ำวนรอการ์ดหนึ่งใบ คอแบนชีน้ำวนสกิลอีกรอบรอการ์ดหนึ่งใบจบเทิร์นแล้ว
เดรอ โจมตี
ไม่ป้องกันเจอเข้า
ไม่เจอจบเทิร์น
เข้าเทิร์นรอ ไลท์มัลฟีเชด คอ นักดาบโจรสลัดโคลัมบาดเฟทัลเชดโจมตีแวนการ์ด
เช็ค ไม่มีทิกเกอร์
แวนการ์ดโจมตี
ไม่ป้องกัน
ได้ทิกเกอร์เช็คหนึ่งดาเมจ
ไม่มีทิกเกอร์
โคลัมบาดโจม
เกรดหนึ่งมาตอนนี้ จบเทิร์นไหม
ตีก่อน
เช็ค ไม่มีทิกเกอร์อีกแล้ว
จบเทิร์นแล้ว ดาเมจห่างชั้นกันเยอะเลยครับ
Stand and draw เอาก็เอา รอเนี่ย อัคราซิเอลขยับลงมาบูสโจมตีเรียกาศ
ซ้ายกับขวา
ซ้าย
ไม่ป้องกัน
คลิ เนี่ย
เข้าเทิร์น draw ออกมา ride the Vanguard เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งแสงดาราไนโรส
เฮ้ยเร็วจัง
จากนั้น คนใหญ่สเกเลตันโจมตีแวนการ์ดไปได้เฟทัล
เช็คไปผิดใบนี้ สับด้วยสิสับ
แวนการ์ดโจมตี
ไม่ป้องกัน
วินได้ stand trigger stand เฟทัลพลังเพิ่มขึ้น5,000 stand trigger ส่งพลังให้พลปืนใหญ่สเกเลตัน
ใบที่ห้าคลิส่งพลังให้แวนการ์ด5,000
12,000โจมตีแวนการ์ดไปได้เฟทัล
ฝั่งนี้11,000ป้องกัน
14,000ไปได้พลปืนใหญ่สเกเลตัน
ไปอีกหมื่น
จบเทิร์น
Stand and draw ไรสกิลบันแห่งความหลงรักหัวปักหัวปัก สองใบ คอ 9,000โจมตีการ์ดใบซ้าย
ไม่ป้องกัน
บูสโจมตีแวนการ์ด 14,000
ไม่ป้องกันเข้ามา
ไม่มีทริกเกอร์
damage check ชิ
13,000โจมตีแวนการ์ด
ป้องกัน ผีน้อยมิกและครอบครัว
จบเทิร์น
รอ คอแรมเพจเชส เอาละนะ 11,000 โจมตีใส่แวนการ์ด
ไปที่ห้าแล้วเหรอ ป้องกัน5,000แล้วกัน
แวนการ์ดโจมตี skill ของแรมเพจ draw การ์ดหนึ่งใบแวนการ์ดพลังเพิ่มขึ้น
หมื่นป้องกัน
จะ intercept ก็ได้นะ
19,000
intercept แล้วลุ้นว่าจะไม่เจอ trigger
19,000อันนี้ป้องกันแล้ว10,000เนี่ย
โอเคจะ intercept ไม่ได้ถ้า intercept ว่า2ได้
ไม่
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
เดี๋ยวเจอก็แย่นะ
แน่ใจ
twin drive check second check ไม่มี trigger จบ turn
ไซคอเรียที่แท้ทรู Stand and Draw
เสียหมดตัวครับ
ไรผู้มุ่งไปสู่ตะวันรุ่งชรฮอต เกรดสามเป็นค่าคอสไต ใบไหนดี ใบนี้
ไม่ได้ต้องทิ้งการ์ดที่เดียวกับแวนการ์ด
เออ
จบแล้ว
ไม่ใช่เว้ยต้องใบนี้
ใบนี้ต้องทิ้ง
ใบนี้มีสามใบใบนี้ต้องชื่อเดียวกับแวนการ์ด
อันนี้ก็ต้องที่เดียว
แม่ เออใช้ไหนก่อนดีวะ เดี๋ยวนะ
ชื่อเดียวกับแวนการ์ดเป็นคอส
สไตล์แล้วก็ใช้อันนี้แล้วก็ค่อยอันนี้เอากันไป ไปไหนดีวะ ใบนี้ก็ได้ลูเจลัส สไตล์สกิล โซชาร์สอง
เรียบร้อย
ดาร์กเนส ดาร์กเนสไม่มีให้ใช้ เข้าโซ โซชาร์จหนึ่ง เคาน์เตอร์บาร์หงายหนึ่งใบ โซชาร์จอีกสามโอ้ยทุเรศ สามใบนี้มีอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งอ่ะต่างกันหนึ่ง
เลือกสองตัว
อะไรนะ
เลือกสองตัวบวก5,000เพราะ1กับ2ต่างกัน1 2กับ1ต่างกัน1
อันนี้กับอันนี้บวก5,000คู่ ในนี้ไม่มีเกิดสามให้หยิบขึ้นอีกโอ้แย่จริงๆบวก2,000กี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โจมตีเคาน์เตอร์บวก9,000 18,000 23,000
ป้องกันด้วยผีน้อยมิกและครอบครัว แล้วก็มาควีนเชส
เข้าโซดอนหนึ่ง26,000บวก7,000
ไม่ป้องกันเข้ามา
33,000 ไม่มีไม่มี ไม่มี
ดาเมจเช็คไม่เกอร์
เหลือ โจมตี 24,000
ไม่ป้องกันฮิวทิกเกอร์ทำอะไรไม่ได้
เข้าโซดอนหนึ่ง จบเทิร์นไม่มีเอฟเฟกต์
เข้าเธอแล้วนะ เอาล่ะ
โทษโทษ
stand and draw เยี่ยม draw ได้การ์ดใบนี้จริงด้วย Strike Generation ราชาโจรสลัดผู้เรียกพายุ กัส
มันต้องเจอผู้มีชัยเหนือพายุ
ไม่ใช่ส กิล นั่นมันทาวะ skill ของกัส
ก็ใช่ไงใช่
โซบาส ส่ง soul ทั้งหมดของ vanguard ลง drop zone ส่งไป5ใบ superior call การ์ด5ใบจาก drop zone พลังเพิ่มขึ้นใบละ 1,000 superior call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  น่าสนใจ superior call ทั้งหมดอยู่ในสถานะ hollow
สงสารอาจกัน
ของบัญชีน้ำวน2ใบ
ไม่รู้ไหม
จั่วการ์ดเพิ่ม2ใบด้วยผลของ
โอมีดนี่ไม่เหมาะเจอกับไก่งูเลย
คอ
ใช้ไปเถอะ
คอ พร้อมจู่โจม เอาแล้วนะ ทั้งหมดได้พลังเพิ่มขึ้น 1,000 พร้อมจู่โจมแล้ว
มาดิ
แต่ใบนี้แทนที่จะ call กูนัท call ใบนี้ไปดีกว่า น่าสนใจ call กูนัทแล้วก็มัลฟีดเอาออก call กูนัท แล้วก็พลปืนใหญ่สเกเลตัน skill ของพลปืนใหญ่ retire ดีเลนซิงคูล่า ฮอลโล
ชื่อคุณ
ยิง ตัวเดียวเลยอ่ะอยู่ในสนาม
เกตันเนี่ย
draw การ์ด1ใบ retire พลปืนใหญ่สเกเลตัน เอายังไงเอ่ย
ฮะ
รีไทร์ดีเลนซิกูล่า
ฮะ
หายไปซะจมสู่ก้นทะเลลึกแล้วก็คอมาใหม่ในโกโบน
<laughs> อยากให้เทิร์นหน้าได้นี้ละกัน
17,000 โจมตี ได้ 17,000
หมื่นป้องกัน
สกิลของเนโกโบนรีไทร์ซูพีเรียคอลมัลฟีเทสกลายเป็นฮอลโล โจมตีแวนการ์ดส่งการ์ด2ใบบนสุดของกองไป drop zone ได้ power เพิ่มขึ้น 8,000 23,000 บวกอีก 2,000 25,000
ไม่ปาม ใบนี้นี่ใส่สี่ใบในเด็กก็ได้ใช่ไหม
ได้นะถ้าหากว่าพอจะ stride อะ
สอง
โจมตีแวนการ์ด
ก็สไตล์ไปครั้งเดียวก็พอแล้วมา พลังเท่าไหร่
25,000
25,000 15,000
แวนการ์ดโจมตี skill ทำงานเอาเข้า soul draw การ์ด1ใบแวนการ์ดพลังเพิ่มขึ้น 5,000
พัน
37,000
ไม่ป้องกันอันนี้จะเป็นใบที่หกนะเนี่ย
Triple drive first check second check heal trigger ส่งพลังให้มัลควีเทส third check รับไปซะ
ฝั่งนี้มีห้าฝั่งนู้นฮิวไม่ได้
แต่ damage ไป
โอ้
ตกเป็นชาลฮอตครับ
ใบเดียวกับ ใบเดียวกับค่าคอร์สสังงั้นอ่ะ จบเกม
เกมผู้ชนะ พายุของแกรนบลู
ไม่น่าไม่ได้เกรดหนึ่งเลย